สวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยวกลับมาดู Shear Moment Diagram กันอีกสักสักนิดหนึ่งนะครับ สักนิดหนึ่งบทนี้เป็นบทที่ผมเน้นนะครับ เป็นบทที่ผมเน้นนะครับ ให้เราเขียน Shear Moment Diagram ให้ได้นะครับ เก็บเต็มในรายวิชานี้ และก็จะเกิดประโยชน์มหาศาลในรายวิชา Mechanics of Material ต่อไปนะครับ เพราะเราต้องใช้ในการออกแบบคานนะครับในเรื่อง bending ที่จริงก็นะครับ ผมก็เริ่มนะครับ ก็มีหลายๆคนติดต่อมา ผมก็เลยเริ่มอัดคลิปไอ้ตัวที่เป็น Mechanics of Material ด้วยนะครับ เผื่อคนไหนอ่าเผื่อคนไหนกำลังกำลังนะครับกำลังอ่ากำลังใกล้สอบกำลังเตรียมตัวนะครับ เรียนในเทอมถัดไป ก็กดติดตามไว้ครับเนี่ยที่บอกมาทั้งหมดคือก็กดติดตามกันไว้นะครับอ่าจบไปแล้วก็ก็ไม่ต้องสนใจแล้วครับผมก็กดติดตามทิ้งไว้เป็นกำลังใจให้กัน ไม่มีอะไรทำก็กด playlist ทิ้งไว้ครับผมอ่าปั่นวิวช่วยกันหน่อยนะครับ ปั่นวิวช่วยกันหน่อย ผมจะได้รู้ว่ายังมีคนนะครับ ยังมีคนดูอยู่เนาะโอเคครับทุกท่านครับ ข้อนี้ก็มาเหมือนเดิมนะครับ ให้เขียน Shear and Moment Diagram ของตัว beam ตัวนี้นะครับ ของตัว beam ตัวนี้ ถ้าเกิดออกจริงๆ ถ้าเกิดออกจริงๆ ตัว beam ตัวนี้นะครับ ก็สวยเลย ก็สวยเลยนะครับ ถ้าออกเป็นข้อสอบจริงๆ ก็สวยนะครับ ไม่ยากมาก ตัดไม่กี่จุดนะครับ ตัดไม่กี่จุด แต่ตอนนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะหาในการใช้กราฟิกนะครับ ในการใช้ความสัมพันธ์ของกราฟ ความสัมพันธ์ของกราฟ ไม่ว่าจะการหาด้วยวิธีไหนความสัมพันธ์ของกราฟก็ต้องเริ่มจากการหาตัวที่เป็นนะครับ ตัวที่เป็น support reaction ตัวที่เป็น support reaction นะครับทุกท่านลองหา support reaction ให้หน่อยนะครับ support reaction ให้หน่อย ตัวนี้เป็น roller นะครับ ตัวนี้เป็น roller นะครับ ตัว D เป็น roller ก็จะมีตัว support reaction เฉพาะตัวที่เป็น dy ตัว A นะครับ ตัว A เป็น fixed support เป็น fixed support นะครับ เป็น fixed support ก็จะมี support ในตัวที่เป็นแกน x กับมี support ในตัวที่เป็นแกน y แต่บังเอิญว่าไม่มีตัวไม่มีตัวที่เป็น normal force หรือแรงที่กระทำในลักษณะ horizontal นะครับ ในแนวระนาบ ดังนั้น เอ เอ็กซ์ ก็จะไม่มี แต่ก็จะมีตัว เอ วาย นะครับ ตัว เอ วาย โอเค โอเค อ่ะ หาก่อนนะครับ หาก่อน หา x กับหา เอ วาย ให้ก่อนนะครับ หา x กับหา เอ วาย ให้ก่อน อ่ะ ถ้าพอพอมีเวลาเนาะ โอเค ก็ลองดูก็ได้ครับทุกท่านครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดให้ sigma moment รอบจุด A นะครับ sigma moment รอบจุด A มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เนื่องจากเราต้องการนะครับ เราต้องปกติมันมี เอ เอ็กซ์ กับ เอ วาย เนาะ เราต้องการไม่อยากคิดนะครับ สองแรงนี้ แล้วก็ไป take moment ที่จุดดังกล่าว มีแรงไหนบ้างที่กระทำให้ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกนะครับ ให้ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก ดูโมเมนต์ที่เกิดจากภายนอกทั้งหมดนะครับ ก็มี แปด ทวนเข็มห่างจากจุดหมุน หนึ่ง มี แปด ทวนเข็มห่างจากจุดหมุน หนึ่ง บวก ศูนย์จุดสองห้า บวก ศูนย์ จุดเจ็ดห้า ก็กลายเป็น สอง แล้วก็มีตัว dy นะครับ dy ห่าง สาม และก็มีตัวนะครับ และก็มีตัวที่เป็น distribution load ลงตรงกลางนะครับ สิบห้า คูณหนึ่งนะครับ ลงตรงกลาง ลงตรงกลางก็ต้องห่างจากจุด D ศูนย์จุดห้า และก็อย่าลืมตัวที่เป็น coupling moment ตรงนี้ด้วย ยี่สิบ กิโลนิวตันเมตร ในทิศตามเข็มนาฬิกา ในทิศตามเข็มนาฬิกา ดังนั้นทิศทวนเข็มมีตัวเดียวนะครับ ผมทำเร็วๆนะ แค่แค่กดหยุด stop แล้วทำให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้มาจาก midterm นะครับ ได้กลายเป็น dy dy moment arm คือ สาม ลบกับ แปด ตัวแรกนะครับ แปด ตัวแรก แปด ตัวแรก moment arm คือ หนึ่ง แล้วก็เป็นลบกับ แปด ตัวที่ สอง moment arm คือ สอง distribution load ก็คือลบกับ สิบห้า moment arm สามจุดห้า มีตัวที่เป็นนะครับตัว couple moment ลงที่ ยี่สิบ กิโลนิวตัน ก็ลบ ยี่สิบ สมการสมดุลต้องออกมามีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ นะครับเลยได้ dy ออกมา dy ออกมามีค่าเท่ากันกับ สามสิบสองจุดหนึ่งหกเจ็ด กิโลนิวตัน สามสิบสองจุดหนึ่งหกเจ็ด กิโลนิวตัน ได้มาแล้วหนึ่งแต้มสำหรับเรื่องนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้เขียนนะครับ ก็ต้องหาตัว support reaction ให้ได้ก่อน support reaction ได้ก่อน มีตัวลง แปด มีตัวลง แปด มีตัวขึ้น สามสิบสองจุดหนึ่งห้า ตัวนี้ลงนะครับ สิบห้า นะครับ สิบห้า กิโลนิวตันเนาะตัวที่เป็น distributed load นะครับ เพราะว่าด้านกว้างตัวนี้ยาว หนึ่ง พอดีเลยกลายเป็น สิบห้าเลยกลายเป็น สิบห้า นะครับ ให้ชี้ขึ้นเป็นบวก ให้ชี้ลงเป็นลบ ผมให้ เอ วาย ชี้ลงแล้วกันนะครับ ให้ เอ วาย ชี้ลงแล้วกัน ทุกท่านจะให้ เอ วาย ชี้ขึ้นก็ได้นะครับ แต่ตอนในเขียนเขียนใน free body diagram ชี้ขึ้นก็ได้เหมือนเดิมละครับนะครับ ถ้าชี้ขึ้นชี้ลงนะครับนะครับกำหนดทิศทางทิศทางให้ให้ชี้ขึ้น ตัวนี้ sigma f sub y ผมให้ชี้ขึ้นเป็นบวก ถ้าเกิดเรากำหนดเครื่องหมายผิด เดี๋ยวมันออกมาเป็นลบเอง แล้วก็กลับกันแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะ ตัวไหนบ้างให้ทิศชี้ขึ้นเป็นบวกก็มี dy สามสิบสองจุดหนึ่งหกเจ็ด ไปลบกับ แปด ตัวแรก ลบกับ แปด ตัว สอง แล้วก็ลบกับตัว สิบห้า นะครับ แล้วก็ลบ ay ชี้ลงมีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ได้ ay กดเครื่องคิดเลข กดจุด stop เครื่องคิดเลขนิดนึง ก็ได้เป็น หนึ่งจุดหนึ่งหกเจ็ด กิโลนิวตัน หนึ่งจุดหนึ่งหกเจ็ด กิโลนิวตัน เพียงพอแล้วครับ ได้แค่ สอง ตัวนี้เพียงพอแล้วสำหรับตัวที่เราต้องไปการหานะครับ Shear Moment Diagram ข้อนี้ผมให้มาคิดออกมาเป็นบวก แสดงว่าทิศทางที่อยู่ในนี้นะครับ นั้นถูกต้องแล้วนะครับ นั้นถูกต้องแล้ว โอเคนะ ถ้าคนไหนยังไม่ได้ตัวนี้อยู่นะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นเพราะเรื่องนี้สำคัญนะครับ ถ้าเขียนถ้าหานะครับ support reaction ผิดเนี่ยนะครับ มันก็นะครับมันก็ไปต่อลำบากนะครับ ไปต่อลำบาก โอเคครับทุกท่านครับ ตัวต่อมาเราก็เขียน shear diagram shear diagram เอาละเขียน shear diagram shear diagram shear diagram ความสัมพันธ์ระหว่างตัวที่เป็น shear diagram กับตัวที่เป็นนะครับกับตัวที่เป็น load เนี่ยตัวที่เป็น load เนี่ยจำได้ไหมนะครับจำได้ไหม นะครับผมขออนุญาตตีเส้นเพื่อความง่ายของตัวผมเองเพราะตัวหนังสือผมไม่สวยนะครับตัวหนังสือผมไม่สวยผมต้องใช้ไอ้ตัวไกด์ นะครับตัวไกด์ช่วยนิดหนึ่งนะครับตัวไกด์ช่วยนิดหนึ่ง โอเคครับตัว shear ของเราข้อนี้ผมขออนุญาตให้เป็นนะครับตัว V ตัว V เป็นกิโลนิวตันนะครับเป็นกิโลนิวตันนะครับตัว shear ตัวนี้ก็ออกมา x มีหน่วยเป็นเมตรเหมือนเดิมเพราะโจทย์ให้มามีหน่วยเป็นเมตร ทบทวนเร็วๆทบทวนเร็วๆทบทวนเร็วๆนะครับทบทวนเร็วๆความสัมพันธ์ระหว่างตัว shear กับตัว load ก็คือว่าถ้าเกิดมี point load มากระทำเกิดมี point load มากระทำนะครับ F นะครับ F ที่เป็น point load นะครับ concentrate load F มากระทำที่ทางชี้ขึ้น ส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงของตัว shear เป็นบวกถ้า F มากระทำที่ทางชี้ลงส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงของ shear เป็นลบ สบายสบาย และก็อย่าลืมว่าไอ้ตัวการเปลี่ยนแปลงของตัว shear เนี่ยเกิดจากพื้นที่ใต้กราฟของไอ้ตัว distributed load และก็ความชันของเขาความชันของเขา dv by dx มันก็คือตัวที่เป็นนะครับตัวที่เป็น distribution load intensity อย่างเช่นตัวนี้ สิบห้า นะครับ สิบห้า สิบห้า ที่ทางชี้ลงก็แสดงว่าไอ้ตัว shear นะครับ กราฟที่มีความชันคงที่ก็จะเป็นกราฟเส้นตรงชี้ลงก็จะลงในลักษณะนี้ ลงมาขนาดไหนก็ลงมาเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟนะครับพื้นที่ใต้กราฟของไอ้ตัวนะครับของไอ้ไอ้ตัว distributed load นะครับโอเค เท่านี้แหละครับเท่านี้แล้วก็ไปเลย ตัวแรกตัวแรกตัวแรก A มีทิศทางชี้ลงชี้ลงเท่าไหร่ชี้ลงเป็นหนึ่งจุดนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุด หนึ่งจุด หกหนึ่งเจ็ด หนึ่งจุดหกหนึ่งเจ็ด นะครับผมขออนุญาตซูมแล้วนะนะครับ นะครับจะได้ นะครับเขียนกันสบายๆนะครับ อ่ะก็ลบนะครับเพราะมันชี้ลงก็เลยออกมากลายเป็นลบ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับลบ หนึ่งจุด หนึ่งหกเจ็ด กิโลนิวตันลบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กิโลนิวตัน ช่วงนี้ไม่มีตัวไหนมากระทำเลยจนมีตัวแปดจนมีตัวแปดเมื่อไม่มีตัวภายนอกมากระทำเขาก็จะคงที่นะครับคงที่ไปจนถึง ไปจนถึงตัวที่มีตัวแปดมากระทำแปด แปด แปดมีตัวลงนะครับทิศทางลงเราพิสูจน์ออกมาแล้วว่าถ้าเกิดนะครับถ้าเกิดมีตัว point load ชี้ทางลงการเปลี่ยนแปลงของ shear มันก็จะเป็นลบมันก็จะลบลงไปอีกแปดนะครับลบลงไปอีกแปดเลยกลายเป็นนะครับเลยกลายเป็นเลยกลายเป็นเลยกลายเป็นนะครับลบลงไปอีกแปด ลบลงไปอีกแปด แหม นะครับ โอเค จากลบอยู่แล้ว หนึ่งจุดหนึ่งหกเจ็ด เลยกลายเป็นลบ เก้าจุดหนึ่งหกเจ็ด นะครับ ลบ เก้าจุดหนึ่งหกเจ็ด ตัวนี้ก็กลายเป็นลบ เก้าจุด หนึ่งหกเจ็ด ผมเขียนเป็นลบเก้า ลบ เก้าจุดหนึ่งเจ็ด แล้วกันนะครับ ปัดเล็กน้อยนะครับ ปัดเล็กน้อย และในช่วงเวลาดังกล่าว ในช่วงต่อถัดไป ถัดไปไม่มีตัวภายนอกมากระทำ shear ก็จะคงที่นะครับ shear จะคงที่นะครับ จน จน จนไปมี แปด อีกตัวหนึ่ง จากลบ เก้าจุดหนึ่งเจ็ด ก็จะลบลงไปอีก แปด นะครับ ลบลงไปอีก แปด ก็จะกลายเป็นลบ สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ ลบ สิบเจ็ดจุดสอง หรือ ลบ สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ลบ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะนะครับ ลบเลขให้ได้ ลบเลขได้ บวกเลขได้ก็เท่าแล้ว เท่ากันแล้ว เท่ากันแล้วนะครับ จนนะครับ จน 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 คงที่เนื่องจากไม่มีตัวแรงภายนอกมาทำ เลยมาเจอตัว ดี วาย เลยมาเจอตัว ดี วาย ดี วาย พุ่งขึ้น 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 ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของ shear ก็จะพุ่งขึ้น พุ่งขึ้น พุ่งขึ้น พุ่งขึ้นจากลบ สิบเจ็ดจุดสอง บวกไปตัวที่เป็น ดี วาย สามสิบสองจุดหนึ่งหกเจ็ด มันเลยพุ่งขึ้นไปเป็น สิบห้า นะครับ พุ่งขึ้นไปเป็น สิบห้า นะครับ พุ่งขึ้น ไปเป็น สิบห้า นะครับ พุ่งขึ้นไปเป็น สิบห้า พุ่งขึ้นนะครับ จากตัวลบ สิบเจ็ดจุดสอง เลยกลายมาเป็น สิบห้า กิโลนิวตัน ในลักษณะนี้ นะครับ สิบห้า กิโลนิวตัน หลังจากนั้น หลังจากนั้นมีตัว distributed load มากระทำ ตัว distributed load มากระทำนะครับ ความชันของนี้ ความชันของเขาเกิดคือ distributed load intensity ตัวนี้มีทิศชี้ลงแสดงว่าก็จะเป็นกราฟเส้นตรงที่มีความชันเป็นลบ ชูชันขึ้นกราฟเส้นตรงเป็นบวก ดิ่งลงกราฟเส้นตรงเป็นลบ แสดงว่าตัวนี้นะครับ สิบห้า แล้วก็เป็นลบ ลบเป็นลบ มันก็จะลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆนะครับ ลงไปเรื่อยในลักษณะที่เป็นเส้นตรง คำถามคือลบลงไปเท่าไหร่นะครับ ก็ลบลงไปเท่ากับพื้นที่ตัวนี้นะครับ ก็คือ สิบห้า คูณ หนึ่ง ได้ออกมามีค่าเท่ากับ สิบห้า กิโลนิวตันนะครับ ก็จะกลายเป็นตัว shear ก็จะกลับลงไปนะครับ สูงสุดคืนสู่สามัญลงไปที่จุดดังกล่าวนะครับ เขียนแกนให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็เป็น หนึ่ง เมตรนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่ง เมตร ตัวนี้เป็น สอง เมตร ตัวนี้เป็นนะครับ อยู่นี่ สาม เมตร และตัวนี้ก็เป็น สี่ เมตรนะครับ สี่ เมตร เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ตัวที่เป็นนะครับ ตัวที่เป็น shear diagram ตัวที่เป็น shear diagram เอาละ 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 ผมไปกันต่อที่ moment diagram ทบทวนกันเร็วๆนะครับ ทบทวนกันเร็วๆ ก่อนจะทบทวนขออนุญาตเขียนแกนก่อนนะครับ ขออนุญาตเขียนแกนก่อนนะครับ ของตัวที่เป็น moment diagram นะครับ โอเค ตีเส้นนะครับ โอเค ทุกท่านก็ตีใช้ตีเส้นบางๆนะครับตีเส้นบางๆผมนะครับตีผมมองไม่เห็นนะครับผมก็เลยตีอย่างนี้เฉยนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นโมเมนต์นะครับเป็นโมเมนต์เนาะโมเมนต์นะครับกิโลนิวตันเมตร กิโลนิวตันเมตรนะครับเป็นกิโลนิวตันเมตรนะจำได้หรือเปล่าว่าไอ้ความสัมพันธ์ระหว่าง shear กับ moment diagram ก็คือว่าถ้าเกิดเอาเอาถ้าเกิดก่อนตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มี couple moment มากระทำนะครับมี couple moment มากระทำถ้าเกิดมีตัว couple moment มากระทำในทิศตามเข็มนาฬิกาการเปลี่ยนแปลงของ bending moment นะครับจะขึ้นเป็นบวกนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดอันนี้ตามเข็มหรือทวนเข็มตามเข็มทวนเข็มเป็นยังไงทวนเข็มนาฬิกานะครับมากระทำก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เป็นลบจำได้ไหมจำได้ไหมจำไม่ได้ต้องกลับไปปั่นวิวให้กันหน่อยนะครับทบทวนบ่อยๆทบทวนบ่อยๆลองพิสูจน์ด้วยตัวเองทบทวนบ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ได้เองและไอ้ความชันนะครับความชันของ bending moment bending moment คือตัว shear แล้วการเปลี่ยนแปลงของ bending moment มีค่าเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟของตัว shear นะครับพื้นที่ใต้กราฟของตัว shear บวกเลขลบเลขได้คูณเลขได้ก็ได้แล้วครับข้อนี้นะครับบวกเลขลบเลขได้คูณเลขได้ก็ได้แล้วนะครับได้แล้วโอเค ทุกท่านครับผมก็ไปกันต่อที่ช่วงแรกช่วงแรกผมดูตัวที่เป็น shear นะครับตัวที่เป็น shear พื้นที่ใต้กราฟออกมาติดลบและลบลงไปเท่าไหร่ลบลงไปเท่าไหร่นะครับลบลงไปเท่าไหร่นะครับลบลงไปก็มีค่าเท่ากับนะครับกว้างกว้างคูณยาวนะครับก็หนึ่งคูณอยู่กับไอ้ตัวนี้นะครับคูณอยู่กับไอ้ตัวนี้ก็กลายเป็นลบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ไอ้ตัวนี้เป็นค่าคงที่ moment bending moment bending moment มันเลยออกมาเป็นลักษณะเส้นตรงและนะครับลักษณะเป็นเส้นตรงนะครับความชันคงที่จำได้ไหมความชันของ bending diagram มีค่าเท่ากันกับ shear และเป็นค่าคงที่และเป็นลบนะครับเลยกลายออกมาเป็นชี้ลงและที่สำคัญคือมันลดลงไปนะครับลดลงไปเหลือลบ หนึ่งจุดหนึ่งหกเจ็ด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งหกเจ็ด นะครับลบ หนึ่งจุดหนึ่งหกเจ็ด เท่านั้นยังไม่พอก็ยังลดลงต่อเนื่องลดลงต่อเนื่องลดลงต่อเนื่องในลักษณะนี้นะครับในลักษณะนี้ความยาวอยู่ตรงนี้นะครับความยาวตรงนี้ทำไมทำไมทำไมผมถึงต้องคิดแค่ตรงนี้ก่อนแค่ตรงนี้ก่อนที่มีพื้นที่แค่ ศูนย์จุดสองห้า เนื่องจากถัดออกไปจาก ศูนย์จุดสองห้า มันมีตัวที่เป็น coupling moment มากระทำตัวที่เป็น coupling moment มากระทำในทิศทางตามเข็มนาฬิกามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันใดเกิดขึ้นณบริเวณนี้ ดังนั้นดังนั้นดังนั้นเราต้องดูก่อนว่าจากไอ้ลบ หนึ่งจุดหนึ่งหกเจ็ด มันจะลบลงไปอีกเท่าไหร่นะครับมันจะลบลงไปอีกเท่าไหร่ก็กว้างคูณยาวเหมือนเดิมครับนะครับกว้างคูณยาวเหมือนเดิม กว้างตัวนี้คือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับยาวตัวนี้ก็ เก้าจุดหนึ่งเจ็ด นะครับทิศทางที่เป็นลบมันก็จะลดลงไปอีกนะครับลดลงไปจากลบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เหลือเป็น นะครับ ลงไปเหลืออยู่ที่นะครับลบ สามจุดสี่หก นะครับลบ สามจุดสี่หก เมื่อลบ สามจุดสี่หก ในบริเวณดังกล่าวมีตัวที่เป็น coupling moment มากระทำ ยี่สิบ กิโลนิวตัน ยี่สิบ กิโลนิวตัน และมีทิศลักษณะที่เป็น ตามเข็มนาฬิกา เมื่อมีลักษณะนี้มีทิศตามเข็มนาฬิกามากระทำการเปลี่ยนแปลงของ bending moment จะออกมาในทางที่เป็นบวก จากลบ สามจุดสี่หก บวกขึ้นไปนะครับบวกขึ้นไป ยี่สิบ นะครับบวกขึ้นไปยี่บวกขึ้นไป ยี่สิบ ก็ได้ประมาณลบอ่าก็จะขึ้นไปเป็นบวกเป็น สิบหกจุดห้า นะครับขึ้นไปเป็นบวกเป็น สิบหกจุดห้า ทุกท่านบวกตัวเลขให้ให้มัน นะครับสามหน่วยเนาะผมผมคิดคร่าวๆนะครับผมคิดคร่าวๆนะนะครับบวกตัวเลขให้เป็นสามหน่วยมันจะได้ เวลามัน นะครับเวลาเอาไปรวมกันในลักษณะสุดท้ายมันจะได้เป็นศูนย์นะครับมันจะได้เป็นศูนย์โอเค ก็เลยจากตรงนี้ขึ้นไปนะครับขึ้นไปนู่นนะครับขึ้นไปไกลเลยขึ้นไปไกลเลยนะครับขึ้นไปไปจนถึงนะครับไปจนถึง สิบหก สิบหกจุดห้า นะครับเป็นบวกเป็นบวก แต่หลังจากนั้นมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากตัวที่เป็นตัวที่เป็น point ออกมาแล้วมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นลบออกมาอีกทีลบออกไปอีกทีเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟของบริเวณนี้ พื้นที่ใต้กราฟของ shear ในบริเวณนี้นะครับในบริเวณนี้และออกมาเป็นลบ และลบลงไปเท่าไหร่นะครับลบลงไปเท่าไหร่ก็ลบลงไปเท่ากับกว้างคูณยาวนะครับกว้างคูณยาวของพื้นที่นะครับกว้างคูณยาวของพื้นที่ก็ เก้าจุดหนึ่งเจ็ด ก็ไปคูณอยู่กับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วมันก็จะลบลงไปนะครับลดลงไป ลดลงไปในลักษณะเส้นตรงก็ลดลงไปจนถึงนะครับจนถึง เจ็ดจุดหกเจ็ด นะครับประมาณนี้นะ เจ็ดจุดหกเจ็ด นะครับ เจ็ดจุดหกเจ็ด เท่านั้นยังไม่พอครับเท่านั้นยังไม่พอ มาเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นพุ่งลงไปอีกนะครับ พื้นที่ใต้กราฟของตัว shear เป็นลบแสดงว่ามันก็จะพุ่งติดลบลงไปอีกและลบลงไปเท่าไหร่ ลบลงไปเท่าไหร่ก็กว้างคูณยาวนะครับหนึ่งคูณไปนะครับกับ สิบเจ็ดจุดสอง สิบเจ็ดจุดสอง ไอ้พื้นที่ตัวนี้เลยก่อให้เกิด bending moment นะครับ bending moment ลดลงไปนะครับ ลดลงไป ลดลงไปจากเดิมและลดลงไปในลักษณะเส้นตรงด้วยนะครับ ลดลงไปลักษณะเส้นตรง ลดลงไปลักษณะเส้นตรงลงไปอยู่ที่นะครับ ลงไปอยู่ที่ ลบ เจ็ดจุดห้า นะครับ ลบ เจ็ดจุดห้า กิโลนิวตันเมตร จนมาเจอแสงสว่างปลายทางชีวิตนะครับ แสงสว่างปลายทางชีวิต จากไอ้คุณหนูที่เป็นแดนบวกนะครับ แต่เป็นสามเหลี่ยม แต่เป็นสามเหลี่ยม แล้วที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ bending moment นะครับ bending moment ความชันของเขาคือไอ้ตัว V นะครับ ความชันของเขาคือตัว V นะครับ คือตัว V และสมการของไอ้ตัว V เป็นเส้นตรง แสดงว่ามันก็จะเป็นเส้นโค้งๆนะครับ สมการกำลังหนึ่ง สมการกำลังหนึ่งนะครับ เมื่อ shear เป็นสมการกำลังหนึ่ง integrate ออกไปก็จะกลายเป็นสมการกำลังสอง และเป็นสมการกำลังสองก็จะเป็นเส้นโค้งๆ เป็นเส้นโค้งๆนะครับ เป็นเส้นโค้งๆ เอาละเอาละก็วาดโค้งๆอ่ะวาดโค้งๆ ถ้าอาจารย์ไม่ strict มากนะครับ ก็วาดมันโค้งๆนะครับ วาดโค้งๆจำได้นะจำได้ เราเคยพิสูจน์มาแล้วนะครับจำได้นะครับ เราจำได้ ถ้าคนไหนยังจำไม่ได้ก็ลองคิดดูก่อนครับ ลองคิดดูก่อน ไม่ยากมาก เมื่อมันติดแดนบวก เมื่อมันติดแดนบวกก็แสดงว่า ก็แสดงว่ามันจะพุ่งขึ้น พุ่งขึ้นไปเท่าไหร่ก็พุ่งขึ้นจากพื้นที่ใต้กราฟ เท่ากับพื้นที่ใต้กราฟของไอ้ตัวนี้ มันก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน ฐานคือหนึ่งสูงคือสิบห้า มันก็ขึ้นไป เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า ก็แสดงว่าตัว shear จะขึ้นไปนะครับ เห็นแสงสว่างขึ้นไป เจ็ดจุดห้า ลักษณะโค้งๆ และกลับไปอยู่ที่สมดุลพอดีนะครับ กลับไปอยู่ที่สมดุลพอดี ก็จะกลายเป็นนะครับในลักษณะนี้ ในลักษณะนี้ โอเคนะครับ เอาให้คล่องนะ เขียนนะครับ เขียน เขียน เขียนนะครับ เขียนไอตัว Shear Moment Diagram เนี่ย ผมเข้าใจว่าที่มหาวิทยาลัยออกสอบเนี่ยเขาก็ต้องออกที่เป็นนะครับ ออกที่เป็นตัดแล้วก็ต้องหานะครับ หาไอตัวที่เป็น shear สูงสุดหรือ bending moment สูงสุดนะครับ ต่อไปเนี่ยถ้าเราไปเรียนเรื่อง bending moment นะครับ ต่อนะครับ ต่อ ต่อ เราก็จะหาจุดที่เป็น bending moment สูงสุดเนี่ยแหละครับ เอาไปใช้ในการออกแบบหน้าตัดของคานว่าคานควรมีลักษณะไหนนะครับ ในลักษณะไหนคานจะมีลักษณะอย่างไร หรือเอาตัว shear สูงสุดเนี่ยแหละครับ ไปวิเคราะห์ไม่รู้ว่านะครับวัสดุของเราเนี่ยมันทนตัวที่เป็น stress ที่เกิดจาก shear ได้เท่าไหร่ ทน stress ที่เกิดจาก bending ได้เท่าไหร่ เราก็ต้องหาพวกนี้ให้ได้ ดังนั้นเนี่ยคนที่นะครับคนที่นะครับคนที่ไม่แม่นเรื่องนี้นะครับไม่แม่นเรื่องนี้ก็อาจจะมีปัญหาในรายวิชาถัดไปนะครับคนที่ไม่แม่นเรื่อง support reaction นะครับก็จะเริ่มมีปัญหาในรายวิชานี้นะครับแล้วก็คนที่ไม่แม่นเรื่องไอตัว shear bending moment diagram อาจจะมีปัญหาใน Mechanic of Material ด้วยนะครับที่อยากบอกก็คือนะครับเรามีวิดีโอเกี่ยวกับตัวที่เป็น bending Mechanic of Material ด้วยนะครับเผื่อคนไหนเผื่อคนไหนสนใจจะได้ติดตามนะครับติดตามไว้ติดตามไว้นะครับปั่นวิวช่วยกันหน่อยปั่นวิวช่วยกันหน่อยช่วงนี้เงาเงานะครับช่วงนี้เงาเงา ครับเอาละนะครับถ้าคนไหนใกล้สอบก็ขอนะครับขอให้ทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่าน เก็บเต็มนะครับเก็บเต็มในใช้ในหลายวิชานี้นะครับตัว static เนาะเดี๋ยวเจอกัน นะครับเจอกันอีกสักสักเล็กน้อยนะครับผมอยากให้เจอกันหลายๆแบบแล้วก็ถ้าทุกท่านนะครับถ้าทุกท่านคล่องแล้วก็แค่กดดูแล้วก็วาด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 เช็คคำตอบกดดูวาดวาดวาดเช็คคำตอบนะครับไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันไม่ต้องดูทั้งคลิปก็ได้นะครับไม่ต้องดูทั้งคลิปก็ได้หรือเอาเก็บเปิดฟังเล่นๆเปิดฟังเล่นๆตอนดื่มด่ำกับบรรยากาศ อ่า สิ่งของที่มีฟองเล็กน้อยนะครับสิ่งของที่มีฟองเล็กน้อยนะครับหรืออ่าเอา วิสกี้ผสมกับน้ำโค้กแล้วก็เปิดฟังเพลินๆไปนะครับใช้ในการทบทวนเย็นวันศุกร์เหงาๆนะครับเย็นวันศุกร์เหงาๆโอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้อถัดไปดีกว่าฮะข้อถัดไปเดี๋ยวให้ดูหลายๆโจทย์จะได้เขียนได้คล่องนะครับแต่ ผมจะบางข้อผมจะไม่หาไอ้ support reaction ให้นะนะครับ support reaction ให้โอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้อถัดไปครับสำหรับ ข้อนี้ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าคนไหน เรียนเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งต่อให้รุ่นน้องด้วยนะครับส่งต่อให้รุ่นน้องด้วยเพื่อจะมีประโยชน์นะครับเพื่อจะมีประโยชน์สาธุครับผมนะครับและเจอกันข้อถัดไปครับสวัสดีครับ